อืมอืม ไม่ต้องขวางให้เขาเข้ามา ลูกชายเขาคงอยากจะคุยกับพ่อมันต่อ เมื่อกี้คุยกันได้นิดเดียวเอง ใช่ไหมครับลูกชาย
พ่อไปยุ่งกับผู้หญิงที่ชื่อลำนำทั้งๆที่พ่อเคยห้ามผม พูดอย่างทำอย่างอยู่เป็นนิสัยนะ
ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้นี่เนาะ ว่าลำนำเนี่ยจะมีประโยชน์กับฉัน
นี่พ่อเกลียดผมมากเลยเหรอ พ่อถึงได้ทำร้ายคนที่ผมรักทุกคน
ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เนี่ย แล้วแกจะเดินเข้ามาหาฉันไหม แกลองคิดดูสักนิดหนึ่งนะว่าที่ฉันทำไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าฉันเกลียดแก หรือเป็นเพราะ ฉันรักแก
ที่ทำเนี่ยนะเรียกความรักของพ่อ
ฉันรู้ ฉันรู้นะว่าแกเกลียดฉันเพราะอะไร เพราะฉันทำลายแม่แก แล้วแกไม่คิดเลยเหรอ ว่าฉันก็เสียใจมากแค่ไหน ฉันถึงได้พยายามทำทุกอย่างเป็นการชดเชยให้กับแกอยู่อย่างนี้ไง
ชดเชย
อืม
ยังไง อ่ะอ่ะอธิบายมา
แกลองคิดสักนิดสิ ว่าที่ฉันขึ้นมายืนอยู่ตำแหน่ง แบบทุกวันนี้ได้เนี่ย มันง่ายนะเหรอ ฉันต้องอดทนยอมก้มหัวกราบตีนคนไปไม่รู้กี่คนกว่าฉันจะได้มาอยู่จุดจุดนี้แต่ ฉันแพ้ สังขารตัวเอง ฉันแก่ลงทุกวัน แล้วฉันก็ไม่ต้องการให้อำนาจที่ฉันหามาอย่างยากลำบากเนี่ยมันตกอยู่ในมือของใครนอกจากมือของ ลูกชายฉัน
ฮะ อ๋อพ่อก็เลยทำร้ายคนที่ผมรัก เพื่อให้ผมสานต่ออำนาจของพ่อ อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอการชดเชยของพ่อ โอ้
เฮ้ย จะบอกให้นะ ตอนนี้ฉันให้โอกาสแกอย่างมากแล้วนะ ถ้าแกเลิกทุกอย่างที่แกทำอยู่ตอนนี้แล้วมาเดินบนทางที่ฉันปูไว้ให้ ฉันรับรองได้เลยว่าฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนที่แกรักอีกเลย อีกเลย แล้วนี่ยังไม่ใช่การชดเชยของพ่อสู่ลูกเหรอ
พ่อรู้ไหมว่า ในขณะที่พ่อใช้ชีวิตหรูหราอยู่แบบเนี้ย มีคนอีกมากมายที่ต้อง ทำงานอย่างหนัก เลี้ยงปากเลี้ยงท้องและเสียภาษี พ่อควรจะเป็นไม้ใหญ่ให้คนเขาพึ่งพิง ไม่ใช่กาฝากที่เบียดเบียนผู้คนแบบเนี้ย
ก็แปลว่า แกยอมที่จะให้ คนที่แกรัก เจ็บปวด เพราะศักดิ์ศรีของแกใช่ไหม
อะไรที่พ่อทำอยู่พ่อเปลี่ยนทางเดินได้นะ
เอาจริงๆนะ ฉันนี่ไม่ได้เกลียดอะไรน้ำพิงเลยแม้แต่นิดเดียว ฉันคิดว่าในทางตรงกันข้ามเนี่ยน้ำพิงเป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติดีครบถ้วนทุกประการ และนั่นก็คงจะเป็นสิ่งเดียวที่ แก กับฉัน ชอบเหมือนกัน
นี่พ่อไม่ฟังที่ผมเตือนเลยใช่ไหม
เออ ฉันเคยเล่าให้แกฟังหรือยัง เรื่องของแม่แก ก่อนที่ แม่แกเขาจะมาเป็นเมียฉันเนี่ย เขามีผัวอยู่แล้ว แต่เผอิญว่าฉัน ฉันอยากได้ ฉันก็เลยแย่งเขามา ก็เหมือนกับน้ำพิงนี่แหละถ้าเผื่อว่าฉันอยากได้น้ำพิงก็คงจะ ง่ายๆเหมือนแม่แก ฉันเคยบอกแกหลายครั้งแล้วนะว่า มด ล้มช้างไม่ได้
ขนาดปืนอยู่ในมือพ่อ พ่อยังรักษาไว้ไม่ได้ อย่าประมาทมด
ตกลงว่าแก เลือกที่จะปกป้องคนอื่น
ผมเลือกปกป้องคนที่ผมรักเลือกปกป้องความถูกต้อง พ่อ พ่อฟังผมไว้นะถ้าพ่อยังไม่หยุดดึงคนที่ผมรักมาเกี่ยวข้องอีกผมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนของผม
ได้ แกเลือกแล้วนะ เราต้องได้เจอกันอีก ลูกชายที่รัก
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น